สวัสดีครับต๋อมนะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ
โอเค เรามาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือจะมาแนะนำตัวเครื่องบดตัวใหม่ของเรานั่นเองนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรครับคุณแบงค์
ครับมีชื่อว่า Mahlkönig นะครับ มีชื่อรุ่นว่า EK สี่สิบสาม นะครับ
ครับผม
ก็แบรนด์ Mahlkönig เนี่ยครับมาจากประเทศเยอรมันก็ก่อตั้งมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี
อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่
อือฮึยาวนานมากนะครับ
อ่า นานมากนะครับ
แต่ว่าเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันกับเครื่องบดตัวนี้ตามร้านกาแฟส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ที่เป็นแนว special ด้วยนะครับ เพราะว่าโดยฟังก์ชันการใช้งานของเขาอะครับ มันเหมาะสำหรับกาแฟที่มีหลากหลายนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับคุณแบงค์
ข้อแรกเลยนะครับ โถกาแฟบรรจุได้ที่ หนึ่ง กิโลครึ่งนะครับ หรือ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
ครับ
นะครับผม แล้วก็ฟันบดของเขามีขนาดอยู่ที่ เก้าสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ เป็นแบบแฟลต
ใหญ่มากเลยนะครับอืม
ใหญ่มาก แต่แบบแฟลตของเขาไม่ได้อยู่แนวนอนนะครับ ของเขาจะอยู่แนวตั้ง
ครับ
นะครับ เพื่อช่วยในการที่บดกาแฟออกมาได้รวดเร็ว แล้วก็คงกลิ่นของกาแฟไว้ได้มากที่สุด
พอเวลาที่เราใส่ตัวเมล็ดกาแฟไปแล้วปุ๊บเนี่ยพอเกิดการบดขึ้นมาแล้วเนื่องด้วยจานบดของเขาที่มีขนาดใหญ่ถึง เก้าสิบแปด มิลลิเมตรเนี่ยมันสามารถที่จะบดเมล็ดกาแฟออกมาได้อย่างหมดอะหมดท่อเลยนะครับอันนั้นก็คือข้อดีของตัว อี เค แล้วก็ในเรื่องของตัวกลิ่นหอมของตัวกาแฟครับมันก็เลยคงกลิ่นหอมอยู่ทั้งหมดเลยมันจะไม่ได้สูญเสียไปในระหว่างทางนะครับอ่ะโอเคต่อไปครับเป็น
ก็ ความเร็วรอบนะครับ
อ่ะ
เสริมความเร็วรอบของที่คุณตอบมาพูดไปนิดนึง
ครับ
บดได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อวินาทีเลยนะครับ
เร็วมากต่อวินาทีนะครับไม่ใช่ต่อนาทีนะครับเร็วมากจริงๆนะครับแล้วก็คือเหมาะสำหรับการใช้งานค่อนข้างหนักด้วยเนาะแล้วมันมีทั้งหมดกี่ฟังก์ชันครับคุณแบงค์
เร็วมากต่อวินะครับ ก็มีทั้งหมด สิบหก ฟังก์ชันนะครับ
อือฮึ
ปรับความหยาบหรือละเอียดได้ตามต้องการเลยนะครับผม
ครับผม ถ้าเป็นเครื่องอ่าบดรุ่นอื่นๆเนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยนตัวเมล็ดกาแฟแต่ละตัวเนี่ยเราจำเป็นต้องบดทิ้งไปค่อนข้างเยอะครับเพื่อที่จะตั้งค่าใหม่ก็คือจากหยาบไปเป็นละเอียดเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใส่เมล็ดกาแฟไปเพื่อเหมือนแบบล้างโถเนาะล้างล้างล้างความใช่
อ่า ใช่ครับเป็นการไล่ของเดิมออกมานะครับ
ใช่ครับแต่ว่าตัว อี เค เนี่ยไม่จำเป็นเลยก็คือสมมุติว่าช็อตหนึ่งเราปรับละเอียดเนาะแล้วอีกแก้วหนึ่งลูกค้าสั่งเป็นฟิลเตอร์เงี้ยสั่งเป็น drip เงี้ยเราสามารถปรับให้มันหยาบได้เลยครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เมล็ดกาแฟไล่ต่อไปเลยก็สามารถจะปรับหยาบได้เลยนะครับ
ปรับได้รวดเร็วนะครับ
อ่าใช่อันนี้คือข้อดีของเขาแล้วก็ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับนิยมมากเลยแหละ
มีเกือบทุกร้านเลยเดี๋ยวนี้เวลาเราเดินเข้าร้านกาแฟต่างๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวตอมจะมาลองสาธิตให้ดูนะคะว่าเวลาที่เราอ่าใช้งานกับตัว อี เค เนี่ยการใช้งานของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็คือตัวเมล็ดกาแฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเหมาะสำหรับการทำเป็นเอสเปรสโซ่ก็ดีหรือฟิลเตอร์ก็ดีหนึ่งช็อตนะครับใส่ลงไป
อ่าครับผม
นะครับปิดฝา
สังเกตนะครับว่าจะมีตัวสีดำๆตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่า nozzle นะครับเอาไว้ล็อกกรวย
ตรงนี้
doser นะครับกรวยสเตนเลสแบบนี้
อ่า นะครับ
หรือว่าถุงกาแฟนะครับผม
วิธีการใช้ก็อ่า
หนีบไว้นะครับ
หนีบไว้นะครับจากนั้นก็กด
หนีบไว้นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ
เลื่อนออก
จากนั้นดึงลิ้นออกนะครับ อ พอเขาบดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะตบนะครับ ตรงที่เราตบตรง nozzle ตัวนี้มันจะเราตบเพื่อให้ผงกาแฟมันลงมาได้อย่างหมดจดนะครับไม่ค้างอยู่ในฟันบดเลย
อืม ครับ
นะครับ
แล้วก็จะได้ผงกาแฟมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับซึ่งมันใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมาก
ครอบคลุมนะครับ
อ่าโอเคงั้นฝากร้านนิดนึงครับคุณแบงค์ครับ
ครับผมก็ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติม ก็ติดต่อได้ที่บอนกาแฟโชว์รูมทั้ง ยี่สิบสาม สาขาของเราทั่วประเทศไทย
ครับ
นะครับ และมีช่องทางออนไลน์ก็คือเว็บเพจ Facebook หลักของเรานะครับ
อ่าครับผม
BoncafeThailand อ่าแล้วก็ ไลน์ Official ของเรานะครับ
ครับ
ก็ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรา
อ่า ครับ
นะครับ ก็ติดต่อได้ทางออนไลน์ สี่ ช่องทางด้วยกันนะครับหนึ่งเลยก็เว็บไซต์บอนกาแฟหลักของเรานะครับแล้วก็
ครับผม ครับ
Lazada Shopee แล้วก็ เจ ดี Central นะครับ
อ่ะ โอเคก็สำหรับวันนี้เราก็ให้ข้อมูลไปพอสมควรแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหน้านะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ